ครับ
ถือศีลกินเจมาตลอดทั้งเก้าวันวันนี้วันสุดท้ายแล้ว
วันสุดท้ายแล้วใช่ไหม อ๋อวันสุดท้ายแล้วใช่ไหมคุณธีระ
วันสุดท้ายแต่ว่าคนจีนบางคนเขาบอกว่า
ครับ
แม่ผมเองแหละ
พรุ่งนี้อีกมื้อหนึ่งใช่
ต้องพรุ่งนี้เช้าอีกมื้อหนึ่ง
อ่า
พรุ่งนี้เช้าอีกมื้อหนึ่ง
ผมว่าส่วนใหญ่พรุ่งนี้อีกมื้อหนึ่ง
ใช่ไหมพอหลังเที่ยงไปแล้วก็ค่อยออกเจ
พรุ่งนี้ก็เรียกออกเจ
ใช่
ใช่หลังเที่ยงไปแล้วถึงออกเจแต่มื้อเช้าถ้าคุณบรรจงจะทานเนี่ยยังต้องเป็นทานเจอยู่
เออ
อ่า
อ่า
เออก็ก็เป็นอย่างนี้นะฮะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นวันสุดท้าย
ครับ
พรุ่งนี้ก็ไม่เต็มวัน
ไม่เต็มวัน
นะฮะไม่เต็มวันฉะนั้นวันนี้ก็มี ศาลเจ้าต่างๆก็จะมีพิธีนะฮะส่งท้ายกินเจวันสุดท้ายนะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่แล้วทางภาคใต้ก็จะจัดอย่าง ยิ่งใหญ่มากนะฮะ
ครับ
อันนี้ที่ไหนฮะ
น่าจะเป็นที่ภูเก็ต
ที่
ที่
ภูเก็ต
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 นะฮะ
นะเป็นไงฮะ
ภูเก็ตนี่วันสุดท้ายเนี่ยจัดยิ่งใหญ่มากนะครับเพราะว่าเอ่อเขามีพิธีแห่พระรอบเมืองนะครับซึ่งผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่า วันนี้เนี่ยทั่วทั้งเมืองของจังหวัดภูเก็ตเนี่ยมีการจุดประทัด จำนวนนับล้านล้านนัดเพื่อส่งองค์เทพเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็เนี่ยครับเดี๋ยวอีกสักประมาณไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ประมาณสักสี่ทุ่มเป็นต้นไปเนี่ยนะครับแต่ละศาลเจ้าที่เข้าร่วมประเพณีถือศีลกินผักประจำปีนี้เนี่ยเขาจะประกอบพิธีส่งองค์ยกห้องซ่งเต้และก็องค์กิ้วห้องใต้เต้ซึ่งถือว่าเป็นเทพองค์สูงสุดในการประกอบพิธีถือศีลกินผักเนี่ยส่งองค์เทพกลับสู่สวงสวรรค์ที่บริเวณปลายแหลมสะพานหินในตัวเมืองจังหวัดภูเก็ตนะฮะ ก็จะมีการจุดประทัดเพื่อส่งองค์เทพเป็นครั้งสุดท้าย บรรยากาศรอบเมืองภูเก็ตโดยเฉพาะถนนสายสำคัญไม่ว่าจะเป็นถนนมนตรีถนนพังงาถนนถลางถนนรัศดาเต็มไปด้วยเสียงดังสนั่นของ ของประทัด ทั่วทั้งเมืองเลยเนี่ย ใครที่กินเจได้ครบเก้าวันนี้ต้องต้องยกนิ้วให้ นะก็ถือว่า ผ่านพ้นไปแล้ว หลายคนก็เคร่งครัดมาก
ครับ
เนี่ยฮะ
ผมไม่รู้ครบหรือเปล่าแต่ผมเยอะเลย
หมายถึงว่า
เยอะกว่าหลายๆปีเหรอ
กินได้กี่วัน
ก็ใช่ใช่
อืม
กินได้เยอะมีล้างท้องมีอะไรด้วย
ล้างท้องเลย
อืม
ใช่
ล้างท้องทำไม
เอาก็เขาล้างท้องกันอ่ะวัน
อ๋อล้างท้องก่อนกินเจเหรอ
ใช่
เริ่มมีล้างท้อง
ก็วันที่สิบสี่ใช่ไหม
ใช่ใช่
วันอาทิตย์ที่สิบสี่ใช่ไหมผมก็ล้างกับเขาด้วยมื้อ
อ๋อ
ครับ
อืมก็ล้างเขาด้วย
เย็นน่ะ ใช่มื้อเย็นก็เริ่มกินจับฉ่ายเลยจำจำได้เลย
อืม
แป๊บเดียวเองแต่ว่าที่ภูเก็ตนี่แบบ
เหรอ
ตอนหลังเนี่ยผมไม่ค่อยกล้าดู เวลาก็ไปทำข่าวมาที่ ที่ภูเก็ตหรือว่าที่ทางภาคใต้โดยเฉพาะช่วงที่มีการใช้เหล็กแหลมวัตถุของมีคม
ครับ อ่า
ทิ่มแทงทะลุอะไรผม
หวาดเสียว
หวาดเสียว
เดี๋ยวนี้เหล็กเหล็กแหลมนี่ถือว่าเด็กๆเลยนะ
ครับ
เดี๋ยวนี้เขาจะเป็นอะไรก้านล่ม
โอ้โห
นะ
อือ
ก้านล่มอะไรพวกนี้แล้วก็หรือว่าแบบ
เสียวมาก
ท่อเหล็กอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
ใหญ่ขึ้นทุกที
เสียวมาก
อืม
แล้วแบบ แทงเมื่อก่อนเนี่ยแทงทะลุแก้มกันบางทีก็แทงลิ้นเห็นไหม
ใช่
โอ้โหเห็นแล้วแบบ แล้วเราเป็นคนขวัญอ่อนด้วยไง
เออ
เรา
โอ้คนขวัญอ่อนพอคุณ
เราดูของแบบนี้ไม่ค่อยได้ไม่ไม่ค่อยเมื่อกี้ผมก็ยังไม่ค่อยกล้าดูนะผมกลัวมันจะมีภาพ
อืม
มีไหมเมื่อกี้มีไหมคุณบรรจง
มีแวบๆมีแวบๆเหมือนกัน
<laughs> พอคุณ
โอ้ดีนะโชคดีที่เราไม่ได้ดู
พอพอคนขวัญอ่อน
จริงๆผมหวาดเสียวแล้วมันติดตา
เลอ
มันติดตา
แค่นี้ติดตาแล้ว
ใช่ใช่
พักก่อนไหม เดี๋ยวเผื่อมันติดตามากก็
ดื่มน้ำดื่มท่าก่อน